สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดูตัวอย่าง Deadpool สาม กันดีกว่านะครับ เรารอตัวอย่างนี้กันมานานมากๆ แล้วก็เป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้ว่ามันจะเป็นหนังที่มากอบกู้ MCU เลยล่ะ แล้วมันก็จะเป็นหนังเรื่องเดียวของ MCU ในปีนี้ด้วยเลยครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันต้องออกมาน่าดูสุดๆอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นการแข่งซูเปอร์โบว์ของอเมริกาด้วยถูกไหมเขาก็จงใจปล่อยวันนี้อะไรครับผมให้มันเป็นวันเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวอย่างเนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับเปิดฉากมากับฉากที่คุ้นเคยถูกไหมก็จะเป็นเดดพูลกับตัวคนรอบตัวของเขามาฉลองวันเกิดของเดดพูลนะครับผมก็จะมีตัวของเวเนซ่าเอง แล้วก็สมาชิกของทีม X-Force หรือแม้แต่ตัวของโดพินเดอร์ก็มาเหมือนกันนะครับผมก็อาอันนี้ก็ไม่ได้อะไรทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ต่างๆใน Deadpool หนึ่ง Deadpool สอง ไม่ได้ดูจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Multiverse เลย แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวนี้มันเกี่ยวกับ Multiverse แน่ๆ เพราะฉะนั้นหลังจากเป่าเค้กวันเกิดเสร็จอะก็มีคนมาหา Deadpool ซึ่งเราก็ช็อกมาก แม่งคือ ที วี เอ นั่นเองครับ แต่ ที วี เอ ที่มาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าชุดเกราะของ ที วี เอ เนี่ยดูจะเปลี่ยนไปนะครับผม แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า Deadpool ไปทำอะไรผิด ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่า Deadpool เนี่ยคงไปแบบว่าทำให้ไทม์ไลน์เกิดอะไรสักอย่างขึ้นมา เพราะว่ามันจะไม่ได้ลงโทษเหมือนกับสมัย ที วี เอ ของ He Who Remains แล้วถูกปะนี่มันเป็น ที วี เอ ยุคใหม่แล้วอ่ะก็คาดว่านโยบายของ ที วี เอ ก็คงจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแหละ แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย Deadpool ก็โดนจับไปที่ ที วี เอ อยู่ดี ซึ่ง Deadpool เนี่ยก็ได้ไปเจอกับตัวละครที่มีชื่อว่า Paradox ครับ Paradox อันนี้เองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นใครนะครับผมเพราะว่านี่ก็เพิ่งดูตัวอย่างไปเลย แล้วก็มาอัดคลิปให้กับทุกคนเลยเดี๋ยวสักดึกๆหน่อยเนี่ยเราจะทำคลิปวิเคราะห์กันออกมานะครับผมก็น่าจะมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่านี้ หลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อ Deadpool ได้ถูกนำไปที่ ที วี เอ แล้วอ่ะเขาก็ดูเหมือนว่าจะได้รับ offer อะไรบางอย่าง น่าจะทรงเดียวกับโลกิหรือเปล่า เหมือนมาช่วย ที วี เอ ทำงานอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีการโชว์ให้เห็นถึงจักรวาล MCU ด้วยล่ะ อาจจะเป็นแบบว่าจักรวาลสองจักรวาลกำลังมารวมกันหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม Deadpool ได้ถูกส่งไปทำภารกิจ ซึ่งผมคิดว่าดูจากสถานที่แล้วเนี่ยดูจะเป็น The Void นะครับผมมีโลโก้แบบ twentieth Century Fox อันใหญ่อยู่ด้วยแล้วฉาก Deadpool แบบใส่แม็กปืน แล้วก็หมุนไปหมุนมาแม่งเท่มากจะมีโลโก้อันใหญ่อยู่ด้านหลังเลย แล้ว Deadpool เนี่ยก็จะมีฉากที่ไล่ฆ่าพวก ที วี เอ ด้วยนะครับก็เลยเออสงสัยไปทำภารกิจแล้วก็แตกคอกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม Deadpool ก็ไล่ฆ่า ที วี เอ ยับเลยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงมันไปสู้กันได้ยังไง แล้วก็จะมีช็อตตัวร้ายมาหน่อยนึงถูกไหมที่เป็นคนหัวโล้นนั่งอยู่อันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคาซันดราโนวาซึ่งเป็นฝาแฝดของชาลเซเวียนะครับหลายๆคนบอกว่ามาจากจักรวาลแปดสามแปด แล้วก็จะมีช็อตอยู่หน่อยหนึ่งด้วยที่เจ้าหน้าที่ ที วี เอ เองเนี่ยถูกควันสีม่วงๆอ่ะดูดกลืนเข้าไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรออดหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีคนที่อยู่ใน The Void เนี่ยปรากฏตัวออกมาเป็นเหมือนชนเผ่าเล่ร่อน ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นการก่อกบฏขึ้นมาใน The Void หรือเปล่าทำให้ Deadpool และ ที วี เอ ถูกส่งไป แต่พอส่งไปแล้วเนี่ย Deadpool ทรยศ ที วี เอ เฉยเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ช็อต peak ที่สุดของตัวอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นการมาของวูล์ฟเวอรีนนั่นแหละครับวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยดูจะจัดการตัวของ Deadpool กระเด็นออกมา แล้วก็เดินมาชักกรงเล็บออกมา แล้วตัวอย่างก็จบลง โอ้โห ดูแล้วคิดว่า หนึ่ง เลย MCU ได้รวม twentieth Century Fox เข้ามาแบบเต็มตัวแล้วเลยครับผมในคลิปนี้ในเรื่องราวของ Deadpool สาม นี้ สอง สิ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือ ความฮาความเลือดสาดยังคงอยู่ครบถ้วนอย่างแน่นอน ความปัญญาอ่อนก็ยังอยู่ครบถ้วนกลิ่นอายของ Deadpool ไม่ได้หายไปเลย อย่างที่ สาม นะครับ นอกจากความปัญญาอ่อนแล้ว หรือการรวมจักรวาล MCU แล้วสิ่งที่ผมอยากรู้มากๆ จากเรื่องราว Deadpool สาม ก็คือ เขาใช้เหตุผลอะไรวะที่จะทำให้จักรวาลสองอันเนี้ยมันมารวมกันได้เว้ย เพราะว่ามันก็ดูแบบหาเหตุผลที่จะพูดออกมาแล้วมัน make sense อ่ะอาจจะยากหน่อยถูกไหมแล้วก็การจะทำให้มันแบบดูเนียนดูแบบลื่นอ่ะดูไม่ได้แบบว่าฝืนจนเกินไปอ่ะผมว่าก็เป็นการเขียนบทที่ยากมากๆเหมือนกันแต่ผมคิดว่า Deadpool เนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าตัวละครจาก Deadpool เองเนี่ยจะได้กลับมาด้วยไหมไม่ว่าจะเป็นพวก Shatterstar หรือว่าตัวของแบบป้าแอลอย่างเงี้ยนะครับผมโดพินเดอร์มันจะได้มาอยู่ในหนัง Deadpool สาม แบบว่าได้มาทำภารกิจใน The Void ใน ที วี เอ ด้วยเลยไหมเพราะเห็นตอนเริ่มอ่ะมันมีแค่ Deadpool ถูกลากมาคนเดียวถูกปะแล้วก็อยากจะเห็นด้วยว่ามี X-Men คนไหนมามากกว่านี้อีกแต่ผมคาดว่าน่าจะมีมากกว่า Wolverine แหละถ้าจะมีแค่สองคนมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับเพราะอย่าลืมว่าในปีนี้เนี่ยมันมีแค่เรื่องเดียวนะของ MCU ก็คือ Deadpool สามนี่แหละและผมมองว่าอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดแข็งที่สุดของ Deadpool เลยนอกจากความฮาแล้วนะคือฉากแอคชั่นครับเพราะว่า Deadpool เนี่ยเป็นนักฆ่าถูกป่ะเพราะฉะนั้นการต่อสู้อ่ะมันจะไม่ได้ใช้แค่กำลังอย่างเดียวมันจะมี skill การต่อสู้ที่เท่ๆการต่อสู้แบบเป็นกระบวนท่าแล้วก็ด้วยความที่หนังเรื่องนี้เรท R ถูกไหมเลือดสาดจัดเต็มอย่างแน่นอนแล้วคือตอนแรกที่ผมแบบว้ากที่สุดเลยชอบที่สุดเลยก็คือ ตอนแรกเราคิดว่าที่ดิสนีย์อ่ะบอกว่าจะทำ Deadpool เป็นหนังเรท R เหมือนเดิมแต่ Deadpool เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหนังเรท R ในภาคหนึ่งภาคสองสเกลมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากแล้วมันก็ไม่ได้หนังที่เป็นแบบว่าโซนเดียวกับ MCU อ่ะคือคนดูฮีโร่จ๋าๆแบบ Captain America ดูนู่นดูนี่อาจจะไม่ต้องดู Deadpool ก็ได้คนดู Deadpool อาจจะไม่ต้องมาดูกัปตันมาเวลก็ได้ถูกปะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเอาสองอย่างมารวมกันเลยเอาความยิ่งใหญ่เอาจักรวาลของมาเวลมาแต่เอาความโหดของ Deadpool ตามมาด้วยแบบฟันกันเลือดสาดอะไรแบบเนี้ยมันแบบในที่สุดเราก็จะได้เห็น MCU เลือดสาดสักทีเพราะถ้าจะบอก Echo เลือดสาดอย่างเงี้ยมันเลือดสาดเทียบอะไรไม่ได้เลยกับ Deadpool นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเนี่ยจะเป็นจุดแข็งที่สุดของหนัง Deadpool ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้หรือว่าความเลือดสาดนั่นเองส่วนตัวละครอะไรเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงจะยังจำกัดทุกอย่างให้มันเป็นสเกลที่ใหญ่แต่ยังไม่ได้ใหญ่ระดับ อเวนเจอร์ อ่ะคืออาจจะใหญ่ระดับ อเวนเจอร์ แหละแต่เป็นตัวละครใหม่เป็นตัวละครฝั่ง X-Men มาอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นตัวละครของ MCU เข้ามาไม่ได้มี Captain America มาโดนฟันหัวขาดเลือดสาดอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยแต่ถ้ามีจริงนี่ยิ่ง peak เข้าไปใหญ่เลยนะครับ มองดูแล้วคิดว่าหนังเรื่องนี้กอบกู้ MCU ได้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะคือแบบรายได้แม่งพันล้านขึ้นแน่ๆนะครับผมแล้วก็น่าจะปลุกกระแสทำให้คนเนี่ยอยากเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับ ที วี เอ มากขึ้น ตรงนี้เองน่าจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่า เพราะตอนนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่ได้รู้เนาะว่า ที วี เอ คืออะไร ที วี เอ ยังไม่ได้ก้าวสู่จอภาพยนตร์ใหญ่ หนังเรื่องนี้ก็จะทำให้แฟนๆที่อาจจะดูหนังอย่างเดียวไม่ได้ดูซีรีส์เข้าใจว่า ที วี เอ คืออะไรนะครับแล้วก็มาเข้าใจเลยว่า ที วี เอ ยุคใหม่คืออะไร แต่ถ้าคนที่เป็นแบบแฟนคลับซีรีส์อยู่แล้วอะตอน ที วี เอ โผล่มาผมมั่นใจเลยว่าเรากรี๊ดแตกอยู่แล้ว รู้เลยว่าหนังเรื่องนี้ยิ่งใหญ่มากๆอย่างแน่นอน แล้วทุกคนอย่าลืมไปว่านี่มันเรท อาร์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจัดแบบเลือดสาดใน MCU นิยามของผมคือคำนี้เลย แล้วผมก็เลยเชื่อเลยว่าหนังเรื่องนี้กอบกู้มาเวลได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความฮาไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้ การนำตัวละครที่เราคุ้นเคย จากทั้งฝั่ง X-Men เอยก็ดี MCU เอยก็ดี ก็เข้ามาทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะ คือมันองค์ประกอบครบมากๆ ตัวละครดี ฉากดี บทดี เลือดสาดตลก แม่งไม่รู้จะแบบมีที่ติยังไงแล้วของหนังที่จะเป็นหนัง mass อะหนังแบบบล็อกบัสเตอร์ขั้นแบบ ultimate เลยต้องใช้คำนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผม hype หนังเรื่องนี้มากๆ แล้วก็คาดหวังเอาไว้เลยว่าอย่างน้อยเนี่ยคะแนนมึงต้องได้เก้าเต็มสิบหรอวะ คือมึงจะมาต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่มาเอาแบบโหตกม้าตายนี่ผมคงโคตรเซ็งและอาจจะหมดศรัทธาใน MCU ไปเลย แต่พูดตรงๆว่าดูจากตัวอย่าง Deadpool สาม มาที่ใช้ชื่อว่า Deadpool and Wolverine เนี่ยมันแบบปลุกไฟเลยนะ ปลุกไฟแบบ MCU ของผมขึ้นมาเลยอะหลังจากที่มันก็อาจจะไม่มอดดับหรอก เพราะเราก็ยังรัก MCU มากๆอยู่ แต่มันก็อาจจะเบาบางลงไปหน่อยนะแบบตอนนี้มันลุกโชนซาบซ่านขึ้นมาเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ